ผมฟันเกครับ ดัดฟันครั้งที่สองแล้ว ผมโตแล้วผมไม่อยากติดเหล็กแล้วอ่ะ มันก็จะดูตลกตลกปะ สวัสดีครับผม ผมก็ชื่อสยามพิวัฒน์เจริญวงศ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์อยู่นะครับ ผมฟันเกครับ ดัดฟันครั้งที่สองแล้ว เพราะว่าครั้งแรกผมไม่ใส่รีเทนเนอร์ ฟันข้างหน้าก็เลยล้ม แล้วมันมีฟันคุดของผมด้วยไง ข้างในสองซี่ มันก็เลยน่าจะแบบดันๆทำให้ฟันล่างมันไม่ไม่สวยครับ ก็เลยตัดสินใจมาจัดฟันใหม่ที่นี่ครับผม ผมก็หาข้อมูลเนี่ยแหละ มันก็เด้งขึ้นมา เหตุผลที่เลือกก็เพราะว่าราคาโอเคครับผม รีวิวก็ดี แล้วก็ใกล้บ้านด้วยครับ เดินทางสะดวก บี ที เอส พญาไทครับผม ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ครับผม ผมโตแล้วผมไม่อยากติดเหล็กแล้วอ่ะ มันก็จะดูตลกตลกปะก็เลยตัดสินใจจัดฟันใสครับ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ให้มาจัดฟันใสที่นี่ครับผม มันก็จะเสริมสร้างบุคลิกภาพตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็มั่นใจยิ่งขึ้นครับผม คุณหมอมือเบามากเลยครับผม ไม่เจ็บเลยครับ แนะนำให้มานะครับ